D J Spider Monkey.
ผมเต้งนะครับ ดี เจ Spider Monkey นะครับ เป็นโปรดิวเซอร์ให้ Joey Boy ทำดนตรีนะครับ แล้วก็เป็น ดีเจ พูดถึงไลฟ์สไตล์สิ่งที่ผมชอบเนี่ย ผมชอบอะไรที่มันเป็นความคิดสร้างสรรค์แปลกใหม่ แล้วก็นะก็พวก street art ไลฟ์สไตล์ street food อะไรที่มันใหม่ๆ มันๆ แกะไม่เป็น แกะสะกดไงวะ <laughs> บางอย่างเนี่ยเวลามันเจอปุ๊บ เรารู้ว่ามันเราชอบอะไปปุ๊บ จองปั๊บ แล้วก็ได้เนี่ยฮะ New NISSAN KICKS e-POWER Autech ด้วยตัวนี้ ได้เป็นตัวต้น ๆ เลย ดีใจ <laughs> ไม่ได้อยู่ทีมรอ <laughs> เอส ยู วี Class B กระชับคล่องตัวซอกแซกซอกแซกสบาย ประหยัดด้วย ลืมไปแล้วว่าปั๊มน้ำมันอยู่ไหนอะ <laughs> e-POWER คืออะไร ง่ายๆก็คือเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ drivetrain เป็นไฟฟ้าหมด เพียงแต่ว่ามีเครื่องปั่นไฟอยู่ในรถ เนี่ยเอาเอาแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะ เปลี่ยนน้ำมันเป็นพลังงานไฟฟ้านะครับ อุ่นใจไปไหนไกลๆ ไม่ต้องพะวงเรื่องจุดชาร์จ ไปภูเก็ตไปเล่นเซิร์ฟ หรือว่าไปที่ไหนไกลๆเนี่ยเราไม่ต้องวางแผนละ เรามานิสสันคลิกปุ๊บ จอดเติมปุ๊บไปเหยียบ feel ไฟฟ้าบรึเทคโนโลยีที่มันอยู่ในรถคันนี้ผมชอบมากก็คือ ไอ ซี ซี เฮ้ย เบาเท้า สบายเลยคราวนี้ มันจะมีเหมือนกับเซ็นเซอร์ที่แบบว่าพอรถข้างหน้ามันช้า ก็จะชะลอให้ มันจะช่วยทำให้สิ่งที่เราจะต้องคิดในสมองอะ่ะ มันน้อยลงไปอย่างหนึ่งละ เรื่องการเหยียบใช่ไหมไม่รู้สึกว่าผิดหวังเลยที่เลือก New NISSAN KICKS e-POWER แล้วมันก็ไม่ใช่แค่ in trend ด้วย มันนำเทรนด์ไปแล้วนะฮะ กับฟีเจอร์ทุกอย่าง ถ้าอยากลองยกหูกริ้งไปที่ศูนย์นิสสันใกล้ ๆ คุณ แล้วบอกว่าขอลองนิดนึง สิบ นาทีรู้เรื่อง <laughs> แล้วหลังจากนั้นก็จะสดจะดาวก็ว่ากันไปนะฮะ <laughs> I love you.